เอาล่ะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ผมParKilleRzนั่นเองนะครับก็ตอนนี้เราอยู่ซีรีส์สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าทำได้ใน Minecraft นั่นเองนะครับผมก็วันนี้เรามาโผล่ในโลกแบบปกตินะครับเพราะว่าบางทีก็เบื่อแบบโลกเรียบนะครับผมก็โอเคฮะอย่างแรกที่ผมจะมาสร้างนะครับผมก็เป็นรถยนต์ครับผมซึ่งไม่ใช่รถธรรมดาฮะเป็นรถลอยฟ้าได้ด้วยนะครับผมของที่จะต้องเตรียมนะครับก็จะมี sticky piston นะครับผม piston นะอ่า redstone block นะครับผมอ่าแล้วก็จะมีอ่า slime block ด้วยนะครับผมโอเคมาเริ่มแรกนะครับเดี๋ยวเราจะแบบว่าต่อขึ้นมาก่อนนะครับผมแบบว่าเอออยากให้สูงเท่าไหนก็แบบต่อขึ้นมาเลยนะครับซึ่งผมจะให้มันสูงประมาณประมาณไหนดีวะประมาณนี้ละกันฮะโอเคน่าจะได้อยู่นะครับแล้วก็ทุบออกครับผมปึ๊บปึ๊บโอเคฮะเดี๋ยวเราก็จะบินขึ้นมาครับผมอ่ะอย่างแรกครับผมอยากได้อ่ามันหันไปทางไหนเนี่ยก็เริ่มวาง piston หันไปด้านนั้นนะครับแบบสมมติผมจะให้มันไปด้านนี้ใช่ไหมผมก็จะให้ piston นะครับชี้ไปด้านนี้นะครับผมอ่ะเสร็จแล้วเราจะวางมาสามอันอย่างนี้ครับผมปึ๊บเป็น slime block สามอันนะครับแล้วก็วาง piston เนี่ยต่อมาสองอันครับหนึ่ง สองแล้วก็ต่อด้วย slime block อีกเหมือนเดิมนะครับอันนี้สี่อันนะอ่าพอได้รูปแบบประมาณนี้นะครับผมเราก็จะวางอ่า slime block เพิ่มแบบนี้นะครับปึ๊บปึ๊บเป็นสี่บล็อกตรงนี้นะครับผมแล้วก็เราจะกลับมาตรงนี้ฮะตรงนี้ทุบออกครับผมวางเป็น sticky piston แทนอ่าประมาณนี้นะฮะเสร็จแล้วครับผมก็เราจะตกแต่งให้มันเป็นเหมือนรถนะครับก็อย่างแรกเราก็จะแบบว่ามีแบบล้อนะอันนี้เอาบล็อกอันนี้เป็นล้อแล้วกันนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นกระจกแบบไฟหน้าอะไรเงี้ยก็อ่ามีกระจกด้านหน้าด้านหน้าสองอันนะครับแล้วก็วางล้อเพิ่มไปฮะปึ๊บอ่าเพราะว่ามันคือรถยนต์นั่นเองแต่ว่าเป็นรถบินได้ไงเออนะครับผมนี่พอได้แบบนี้แล้วนะครับก็ redstone block ครับผมเราจะวางตรงนี้กับตรงนี้ฮะอ่าแต่ว่ายังใช้งานไม่ได้นะครับผมถามว่าเปิดใช้งานยังไงใช่ไหมก็วิธีเปิดใช้งานคือวาง redstone block ตรงนี้ครับผมเสร็จแล้วก็ทุบออกนะนี่แบบสาม สอง หนึ่งปึ๊บปึ๊บนี่ครับผมก็รถยนต์ตอนนี้ก็ใช้งานได้แล้วนะครับก็ถ้าอยากจะขี่ก็เดี๋ยวเราหาเรือมาดีกว่าเอาเป็นเรือนี้แล้วกันนะครับก็วางไปฮะชึบโอเคผมนี่ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับรถยนต์แบบว่าบินได้บนอากาศนะครับผมก็ผมลืมเอ่อแป๊บนึงออกมาดูแป๊บนึงลืมทุบเอ่อบล็อกดินออกนะครับเดี๋ยวขอทุบก่อนโชะอ่าโอเคเราจะไปเรื่อยๆครับผมก็รถยนต์นี้ครับผมไม่มีวันแบบว่าพลังงานหมดนะฮะแบบว่าไปได้ตลอดทางนะครับผมแบบว่าข้ามทวีปก็ยังได้นะครับนี่ตอนนี้แล้วก็บอกว่าอ่าบินข้ามหมู่บ้านอยู่นะครับผมแบบว่าโคตรเท่นะฮะ โคตรเท่โอเคเดี๋ยวลองออกมาดูนะครับผมนี่ฮะบอกว่าโคตรเจ๋งเลยนะครับนี่รถลอยฟ้านะครับผมแต่ว่าถ้าเราขี่แล้วแบบไปชนกับสมมติเราไปชนไหนดีวะข้างหน้านี้ยังแบบว่าไม่มีให้ชนอะไรนะครับผมก็คือถ้าสมมติเราไม่เจออุปสรรคอะไรด้านหน้านะเราก็จะไปได้เรื่อยๆแบบเนี้ยแบบไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะครับแต่สมมุติว่าผมสร้างแบบว่าสร้างแล้วมันไปติดชนเข้ากับอ่าอ่ะเดี๋ยวผมสร้างให้มันไปชนกับภูเขาแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับผมอ่ะผมจะสร้างประมาณนี้แล้วกันเนาะก็มาฮะนี่ให้มันไปด้านนี้ก็วางงี้ก่อนเลยครับผมเสร็จแล้วก็ slime block ปึ๊บปึ๊บต่อมาสองนะครับหนึ่ง สองอ่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะครับวางไปฮะนี่อันนี้ผมวางแบบว่ารวดเร็วเลยนะครับผม ปึ๊บอ่าแล้วก็มาตกแต่งใส่เหมือนเป็นรถเหมือนเดิมแล้วกัน ชึบชึบชึบ ชึบชึบอ่า redstone ครับผมปึ๊บ พร้อมไปแล้วฮะสามสองหนึ่งชุบนี่ครับผม รถคันที่สองของเรานะฮะเดี๋ยวดูฮะเวลาแบบเอ่อมันขี่ไปแล้วเจออุปสรรคนะครับผมมันจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวผมจะติดตั้งระเบิดไว้กับตัวรถสักนิดนึงนะครับเป็นระบบแบบทำลายตัวเองอะไรอย่างนี้นะครับผมก็มาวางไว้ข้างๆแล้วกันชึบชึบนะฮะซึ่งมันวางได้สูงสุดสามอันนะถ้าวางสี่อันเนี่ยเอ้ย สามอันจริงๆน่าจะยังได้เดี๋ยวแป๊บนึงฮึบเอ่อฮึบ โอเค ปึ๊บ ชึบ ไม่ได้หรอแฮะวางได้สองอันแล้วกันโอเคก็เปิดใช้งานต่อปึ๊บ โอเคครับผมเราจะติดตั้งระเบิดไว้สองลูกนะครับปึ๊บปึ๊บเรืออยู่ไหนนะแล้วก็เดี๋ยวพอมันเจอแบบว่าอุปสรรคแบบชนกำแพงปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวจะใช้ระบบทำลายตัวเองของมันฮะจริงๆก็ไม่ใช่ทำลายตัวเองหรอกผมทำลายมันนี่แหละนะครับเอาละผมตอนนี้รถของเราใกล้จะชนกับภูเขาแล้วนะฮะจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อรถของเราเนี่ยชนกับภูเขานะครับผมคือแบบภูเขาอาจจะระเบิดก็ได้นะใครจะไปรู้นะครับผมนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหยุดไหมฮะหยุดไหมฮะหยุดปึ๊บ ปึ๊บอ่าค้างอยู่ตรงนี้นะครับผมก็เวลามันชนอะไรมันก็จะหยุดเนาะก็ระเบิดทิ้งไปเลยครับผมระบบทลายตัวเองนะฮะแหมโคตรเจ๋งโอเคครับผมคุณผู้ชมฮะต่อไปเราจะมาสร้างแบบว่าเป็นแบบแบบเป็นที่นั่งใต้ต้นไม้นะครับผมก็มาอย่างแรกเราต้องหาต้นไม้ต้นใหญ่ก่อนนะแล้วก็แบบเอานับขึ้นมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ะอันที่ห้าก็ต่อมานะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับผมอ่ะอย่างแรกเดี๋ยวจะวางบล็อกดินแบบนี้นะฮะสามอันนะครับผมก็ของที่เราต้องเตรียมอย่างแรกก็ต้องมีนี่เลย trapdoor นะครับอ่ะวาง trapdoor ไปก่อนหนึ่ง สอง สามแบบนี้นะครับผมเสร็จแล้วก็วางออกมาอย่างนี้ด้วยปุ๊บให้มันปิดได้แบบนี้นะครับผมอ่ะแต่ตอนนี้เราจะเปิดค้างไว้แบบนี้ก่อนนะปึ๊บปึ๊บเอ่อตรงนี้ด้วยนะครับปึ๊บปึ๊บอ่าแบบนี้นะครับให้มันแบบเปิดปิดได้แบบนี้อ่าแต่เราจะเปิดค้างบนอากาศอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับผมเราจะต่อขึ้นมาหนึ่ง สอง ตรงนี้เราจะเอาเอ่อเป็น oak trapdoor แล้วกันนะครับผมอ่ะวางไว้ตรงนี้นะครับผมอ่ะตรงนี้นะ เสร็จแล้วก็ทุบออกครับผมทีนี้เราจะเอารางรถไฟมานะครับปึ๊บปึ๊บอ่ะวางแบบนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ทุบตรงกลางออกครับผมนี่มันจะเป็นเหมือนแบบว่าเอาไว้เชื่อมนะแล้วก็ด้านบนเนี่ยเราสามารถใช้เอ่อ iron bar หรือว่าโซ่ก็ได้นะครับผมเนี่ย iron bar ก็ได้แต่บอกว่าใช้โซ่ก็ดูแบบว่าดูแบบดูดีนะดูเหมือนแบบของจริงอะอะไรเงี้ยเออแบบว่าเป็นโซ่นะครับผมเกี่ยวเอาไว้นะเสร็จแล้วก็กดปิดตรงนี้ได้ครับผมนี่มันก็จะแบบว่าเป็นเหมือนที่นั่งแล้วใช่ไหมแต่ว่าด้านหลังยังขาดอะไรไปอยู่นะครับก็วางไว้อย่างนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่าทีนี้เราก็จะได้เป็นแล้วแบบว่าที่นั่งนะครับผมที่นั่งอ่าใต้ต้นไม้นะครับผมซึ่งค่อนข้างสวยเลยนะครับนี่ประมาณนี้นะก็ลองเอาตัวอะไรมานั่งดูซิเอาแบบน้องหมาแล้วกันอ่าน้องหมาแล้วก็กระดูกนะครับผมอ่าวางไว้ปึ๊บเฮ้ยเจะเอ้ยมันออกไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจุบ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 อ่าดันมาดันมันลงไปนั่งซิเออ ลงไป ลงไปมันไม่ลงแฮะไม่เป็นไรครับนี่อ่าก็เป็นที่แบบ เอาไว้นั่งเล่นได้นะครับผมค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวเชียวนะฮะโอเคผมต่อไปเดี๋ยวเราจะทำเป็นแบบว่าบ้านนะครับบ้านใต้ดินกันครับผมผมจะแอบสร้างไว้ตรงนี้ละกันนะครับผมอ่ะ อย่างแรกครับผมผมจะขุดเป็นพื้นที่สี่แบบเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่น่าจะเป็นสี่คูณสี่นะแล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่แบบนี้นะครับผมอ่าโอเคเสร็จแล้วจะขุดลงมาสามครับหนึ่ง สอง สามโอเคขุดแบบนี้มาฮะเอ้ย <laughs> เยอะไป ขุดเยอะไปไม่เป็นไรผมอันนี้ผมใช้มาโคขุดนะเพราะว่ามันจะได้เร็วอะไรอย่างนี้นะอ่าเปิ๊บโอ้ผมขุดเยอะไปฮะขอวางเพิ่มก่อนเปิ๊บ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  ก็วางถมมาฮะให้มันแบบว่ามีความสูงแค่สามนะอ่าอันนี้ก็วางถมมาครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมเตรียมของแป๊บนึงฮะโอเคครับผมก็ของก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็อย่างแรกครับผมอ่ะเดี๋ยวผมเอาของลงมาก่อนแล้วกันนะครับอย่างแรกเราก็จะวางตู้หนังสือไว้รอบๆแบบนี้เลยนะครับผมเปิ๊บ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 แล้วก็ผมก็ได้ยินเสียงแมวแถวนี้ด้วยนะฮะนี่ตรงนี้นะครับน้องแมวน้องแมวโอเคฮะก็วางรอบๆเสร็จแล้วเราจะวางปึ๊บปึ๊บคือวางมุมแค่สองมุมนะมุมนี้กับมุมนี้นะฮะซึ่งเฮ้ยมันจะมืดแล้วอะ time set ซะหน่อยอ่ะ time set สุดแล้วกันนะครับผมอ่ะวางสองมุมนี้เสร็จนะครับผมก็เดี๋ยวเริ่มจากเอ่อเดี๋ยวเอาเตียงมาก่อนมาเริ่มมุมนี้แล้วกันนะครับเอ้ยอ่ามุมนี้แล้วกันวางเตียงตรงนี้นะครับผมตรงนี้เดี๋ยววางกล่อง craft นะฮะแล้วก็นี่ผมจะวางดอกไม้ไว้บนกล่อง craft ด้วยนะครับเป็นการแบบตกแต่งอะไรเงี้ยให้มันสวยงามนะครับอ่าโอเคประมาณนี้นะครับส่วนตรงนี้ผมจะวางเป็นกล่องครับผมปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอ่ะลืมนะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแบบว่ากำแพงด้วยนะครับผมเปลี่ยนกำแพงให้เป็นไม้นะครับมันจะได้สวยขึ้นก็เอาโอ๊กมาครับปึ๊บปึ๊บอ่าใส่เข้าไปครับจึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเคฮะก็ดูสวยขึ้นนะครับนี่เห็นไหมสวยขึ้นนะครับเสร็จแล้วตรงนี้เนี่ยมันยังโล่งไปนะครับเดี๋ยวผมใส่เอ่อ painting ไว้ด้วยนะครับแบบนี้ปึ๊บ เอาเป็นลายไหนดีนะอ่าเป็น creeper ดีกว่าครับผมสวยดีก็วางทอสสักนิดนึงนะครับนี่กำลังสวยงามเลยนะฮะเดี๋ยวมุมนี้เราวางเป็นอ่าเดี๋ยวตรงนี้นะครับที่ว่างอยู่เดี๋ยวเราจะวางเตาเผาตรงนี้แล้วกันนะครับแล้วก็อ่านี่ที่ enchant ตรงนี้นะครับอ่าเสร็จแล้วครับผมพรมก็เอามาปูพื้นไปเลยฮะจึ๊บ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  ประมาณนี้นะครับผมก็วางไฟเพิ่มอีกนิดนึงก็ได้นะครับเสร็จแล้วตรงนี้ทุบออกครับผมอ่ะเราจะวางบันไดเพื่อขึ้นไปนะครับปึ๊บปึ๊บโอเคเฮ้ยลุงลุงอย่าเพิ่งมายุ่งโอ้โหลุงแม่งลงมาบ้านเราแล้วโอ้โหสองตัวละขังเลยละกันนี่เอากระจกวางไปเฮ้ย วางไม่ได้มันติดหัวลุงอ่ะ โอ้โหเกะกะไหมเนี่ยเอานี้มาฮะเกะกะไหมเนี่ยลุงฮะฮะลงมาทำไม ลงมาทำไมครับเนี่ยอ่ะวางไปครับปึ๊บปึ๊บอ่ะเฮ้ยอีกแล้วโอ้โอ้โหอ่ะลงลงลงเอาหมุนหมุนหมุนเฉยอะไรนะครับเนี่ยฆ่าทิ้งเลยหมันไส้เออนะฮะก็นี่ตรงนี้จะได้ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเอา Dark Oak Slab ครับผมวางไว้รอบๆเฮ้ยมาหมุนอีกแล้วอะไรก็ไม่รู้นี่วางไว้ประมาณนี้นะครับนี่สี่เอ้ยแปดบล็อกแปดบล็อกนี้นะครับผม เสร็จแล้วอ่าไอ้ trapdoor เนี่ยก็เอ้ย โคตรเกะกะเลยนะฮะโอ้โหไปไกลๆได้ไหมไปไกลได้ไหมนะฮะก็ไอ้บล็อกนี้นะครับเราก็จะวางไว้แบบสี่มุมเลยนะครับก็เอ้ยเอาอีกแล้ว เฮ้ย เกินไปเกินไปให้รบกวนเกินเกินไปหรือเปล่าครับอะอืมนี่ตรงนี้เราก็จะวางไว้ข้างบนนี้ครับผมอ่ะก็หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับผมซึ่งเป็นเหมือนแบบว่าฐานทัพลับใต้ดินเลยนะฮะค่อนข้างสวยครับผมนี่มองลงไปก็ได้นะนี่เวลาขึ้นลงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับบ้านสุดสวยของเรานะครับเวลาขึ้นก็ปุ๊บนี่ขึ้นมาอย่างนี้นะครับซึ่งค่อนข้างจะสวยงามเลยนะครับนี่อวยตัวเองหรือเปล่าก็เผื่อใครนะครับเผื่อบ้านที่เป็นสร้างเป็นบ้านอย่างเงี้ยเอออยากมีบ้านใต้ดินเฟี้ยวๆก็สร้างงี้ได้นะครับผมเออก็จะเป็นประมาณนี้เนาะโอเคครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับสำหรับนี้สวัสดีครับผมมาเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีสวัสดีครับ